สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับประวัติพระแก้วมรกตนะที่ผมอยากให้คนไทยได้รู้ว่าที่มาที่ไปของพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วเนี่ยนะเป็นวันที่ผมเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียผมได้มีโอกาสเจอกับนักโบราณคดีท่านหนึ่ง และผมได้บอกท่านว่าผมเป็นคนไทย ท่านได้บอกกับผมว่ารู้จักพระแก้วมรกต ผมบอกว่ารู้จักคำถามต่อมาผมตอบไม่ได้เลย ทั้งๆที่ผมเป็นคนไทย นั่นก็คือรู้ไหมพระแก้วมรกตมาจากและวันที่ 21 เมษายนคือวันอะไร ผมนิ่งไปสักพักแล้วบอกว่าผมอยากทราบเรื่องราวเหล่านี้ครับ ท่านเริ่มอธิบายให้ผมฟังว่าวันที่ 21 เมษายนคือวันสถาปนากรุงเทพมหานคร วันที่ 21 เมษายน 2325 คือวันแรกของการเริ่มกรุงเทพมหานคร และรู้ไหมว่ากรุงเทพมหานครน่ะชื่อจริงคืออะไร คือคำถามที่อาจารย์ปิดท้าย อันเนี้ยผมรู้ เพราะว่าผมชอบร้องเพลงสมัยก่อนอัศนีวสันต์ดัง ผมก็จำมาจากเพลงนี้แหละครับ กรุงเทพมหานคร ก็ดำน้ำไปครับ อาจารย์ก็ชมกลับมาว่าถูกต้อง แล้วรู้ความหมายของชื่อนี้ไหม ผมได้แต่งงๆ เหมือนไก่ตาแตกพร้อมมาคิดในใจว่ามันมีคำแปลด้วยเหรอวะ สีหน้าผมก็คงสื่อออกมาว่ามันมีคำแปลด้วยเหรออาจารย์ อาจารย์เขาจึงแปลให้ฟังว่ากรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรา อยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกะทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์ ซึ่งแปลว่าเป็นราชธานีที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนปฏิมากร ซึ่งแกะสลักขึ้นจากหยกอันงดงามที่สุดและวิจิตรบรรจงที่สุด นั่นคือพระแก้วมรกตนั่นเองคำถามต่อมาคือ แล้วผมรู้ประวัติพระแก้วมรกตไหม พระแก้วมรกตมาจากไหนล่ะครับ ลาวคือคำตอบของผม อาจารย์แค่ยิ้มแล้วถามกลับมาว่า เพราะเคยไปวัดพระแก้วที่ประเทศลาว แล้วเห็นว่าสร้างมานานกว่าวัดพระแก้วที่กรุงเทพใช่ไหม ตอบกลับไปว่าใช่ครับ อาจารย์จึงบอกว่าตามบันทึกพงศาวดารที่บันทึกของไทยเชียงใหม่ กล่าวตรงกันไว้ว่าพระแก้วมรกตนั้นถูกค้นพบครั้งแรกที่เชียงรายในปีพ.ศ. 1977 หรือประมาณ 586 ปีที่แล้ว พระแก้วมรกตซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่ เมื่อเจดีย์องค์นั้นถูกฟ้าผ่าจนยอดหักลง ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งพบพระพุทธรูปปิดทองซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปูนที่ถูกฟ้าผ่า พระในวัดนั้นคิดว่าเป็นเพียงแค่พระพุทธรูปที่สร้างจากหินทั่วไปธรรมดา จึงได้นำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานไว้ณภายในวิหาร เรียงรายคู่กับพระพุทธรูปองค์อื่นๆ 2-3 เดือนต่อมาปูนที่ฉาบบริเวณปลายพระนาสิกหรือจมูกของพระแก้วมรกตหลุดออกมา เจ้าอาวาสจึงสังเกตเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วภายในพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักจากหยกสีเขียวงดงาม ดังนั้นเจ้าอาวาสจึงกระเทาะปูนทั้งหมดที่ฉาบทับอยู่ จึงเป็นที่ปรากฏต่อทุกสายตาว่าที่แท้จริงแล้วพระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหยกเขียวเพียงชิ้นเดียวทั้งองค์ ผมจึงเกิดความสงสัยด้วยความอยากรู้ว่าแสดงว่าพระแก้วมรกตนี้มีมานานแล้ว และทำไมจึงเอาไปใส่ไว้ในเจดีย์ อาจารย์ได้ตอบคำถามผมว่าท่านถูกสร้างมาโดยใครและเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่การถูกซ่อนไว้ในปูนและพระเจดีย์อีกทีหนึ่งน่าจะเพราะว่าในพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่าพระพุทธศาสนาจะมีอยู่เพียง 5,000 ปี ดังนั้นหลังจากที่หมดยุคนี้ไป การค้นพบพระแก้วมรกตในอนาคตจะทำให้ศาสนารุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและพระพุทธรูปทำมาจากหยกทำไมเรียกมรกตครับผมถามคำถามที่ไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เลยแต่พระอาจารย์ก็ยังตอบด้วยรอยยิ้มว่าเพราะสีหยกสีเขียวเหมือนมรกตแล้วท่านมาอยู่ที่กรุงเทพได้ยังไงครับคือคำถามต่อมาพระอาจารย์เริ่มเครียดกับคำถามผมและตอบว่าจะเอารวบรัดเลยไหมจะได้ตอบให้เลยผมรีบเบรกอาจารย์แล้วบอกว่าผมมีเวลาถามเยอะครับอาจารย์ช่วยกรุณาเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องราวของพระแก้วมรกตที่ถูกคนเผยแพร่ออกมาอย่างกว้างขวางทำให้คนมากมายเข้าไปกราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลจนเจ้าผู้ปกครองเมืองเชียงใหม่กล่าวว่าประเทศพม่าจะมาเอาไปเพราะเมืองเชียงรายอยู่ติดกับประเทศพม่าเกินไปเจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่จึงไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อมายังเมืองเชียงใหม่แต่ระหว่างทางช้างที่อัญเชิญเกิดตระหนกตกใจวิ่งไปยังเมืองลำปางไม่ยอมมายังเมืองเชียงใหม่เจ้าผู้ครองเมืองจึงส่งช้างตัวใหม่ไปผลกลับเป็นเช่นเดิมคือช้างอัญเชิญจะเดินไปทางลำปางอย่างเดียวเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เชื่อเรื่องพลังเหนือธรรมชาติจึงทรงคิดว่าพระแก้วมรกตคงมีความประสงค์ที่จะอยู่เมืองลำปางและเมืองลำปางก็ไม่ห่างจากเชียงใหม่มากจึงให้พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่เมืองลำปางโดยสร้างวัดพระแก้วขึ้นโดยชาวลำปางต่างบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดพระแก้วขึ้นผมฟังด้วยความตื่นเต้นเพราะมันคือความรู้ที่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าทั้งที่พระแก้วมรกตคือพระพุทธรูปประจำรัตนโกสินทร์อาจารย์เล่าให้ผมฟังต่อว่าพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ลำปางเป็นระยะเวลากว่า 32 ปีเจ้าเมืองเชียงใหม่พระองค์ใหม่เมื่อขึ้นครองเมืองแล้วจึงมีความประสงค์ให้อัญเชิญพระแก้วมรกตให้มาอยู่ที่เชียงใหม่แทนลำปางครั้งนี้สำเร็จบอกว่าพระแก้วมรกตย้ายมาประดิษฐานที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่แต่นานๆทีจะเอาออกมาให้ประชาชนกราบสักการะและอยู่ที่เมืองเชียงใหม่มานานถึง 84 ปีผมถามดักขึ้นทันทีว่าแล้วย้ายมาอยู่กรุงเทพเหรอครับอาจารย์ได้ฟังแล้วหัวเราะแล้วก็บอกว่าตอนนั้นกรุงเทพยังไม่มีเลยผมได้แต่เขินแล้วคิดในใจว่าช่วงนั้นน่าจะอยู่ช่วงอยุธยาอยู่เลยมั้งแล้วถามอาจารย์ว่าแล้วพระแก้วมรกตไปที่ไหนต่อครับหลวงพระบางคือคำตอบของอาจารย์และอาจารย์ยังบอกว่าตั้งใจฟังดีๆนะว่าได้มาได้ยังไงเดี๋ยวจะงงผมได้แต่พยักหน้าแล้วก็ตั้งใจสิ่งที่อาจารย์กำลังอธิบายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่มีธิดาอยู่องค์หนึ่งชื่อยอดคำได้ส่งธิดาของพระองค์ไปสมรสกับเจ้าเมืองหลวงพระบางซึ่งต่อมาเจ้าเมืองหลวงพระบางและนางยอดคำมีบุตรชายชื่อพระชัยเชษฐ์ดังนั้นหากนับญาติเจ้าเมืองเชียงใหม่คือพระเจ้าตาของพระชัยเชษฐ์ต่อมาเจ้าเมืองเชียงใหม่เสด็จสวรรคตและไม่มีทายาทสืบทอดจึงไปขอพระชัยเชษฐ์ซึ่งตอนนั้นมีพระชนมายุได้15 พรรษา เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ต่อจากพระเจ้าตางงไหมไม่งงนะอาจารย์เล่าต่อว่าตามพงศาวดารเชียงใหม่บันทึกไว้ว่าเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐ์ครองเมืองเชียงใหม่ไม่นานพระบิดาของพระองค์ที่ครองเมืองหลวงพระบางก็สวรรคตท่านจึงเดินทางกลับไปที่หลวงพระบางพร้อมนำพระแก้วมรกตกลับไปด้วยเพราะอยากให้พระประยุรญาติของพระองค์จะได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตแต่การไปครั้งนี้ท่านไม่กล้าบอกท่านไม่กลับมาเชียงใหม่อีกเลยอาจารย์ครับวัดพระแก้วที่ลาวผมเคยไปอยู่เวียงจันทร์ไม่ใช่เหรอครับแสดงว่าท่านต้องเดินทางต่อใช่ไหมครับอาจารย์ยิ้มกลับมาแล้วบอกว่าถูกต้องพระแก้วมรกตประดิษฐานณหลวงพระบางเป็นเวลา12ปีและช่วงนั้นพระเจ้าบุเรงนองแข็งแกร่งมากรบที่ไหนชนะทุกที่พระเจ้าชัยเชษฐ์จึงคิดว่าเมืองหลวงพระบางนั้นอยู่ใกล้พม่าเกินไปจึงตัดสินใจย้ายจากหลวงพระบางมายังเมืองเวียงจันทร์และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาประดิษฐานที่เวียงจันทร์จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีและจากปีเป็นหลายสิบปีและจากหลายสิบปีเป็น215ปีที่พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทร์คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2103 ถึง 2321 นานมากพูดขึ้นอาจารย์จึงบอกต่อว่า215 ปีที่เวียงจันทร์12 ปีที่หลวงพระบางรวมกันเป็น227 ปีถ้านับช่วงอายุคนก็ประมาณ3ช่วงอายุคนนั่นคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่คิดว่าพระแก้วมรกตมาจากประเทศลาวผมจึงถึงบางอ้อแล้วท่านมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครได้อย่างไรครับอาจารย์ย้อนกลับมายังประเทศไทยในช่วงอยุธยาประมาณพ.ศ. 2310 พม่าบุกกรุงศรีอยุธยามีทหารหนุ่มชื่อตากสินบุกฝ่ากองกำลังพม่าออกมาพร้อมทหารคู่ใจของพระองค์นามว่าพระยามหากษัตริย์ศึกผมคิดว่าชื่อนี้เหมือนชื่อถนนในกรุงเทพเลยน่าจะมีอะไรแน่ๆใช่ไหมครับอาจารย์ถูกต้องพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยรบเก่งมากและอายุยังน้อยมีช่วงหนึ่งหลังจากพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมประเทศได้แล้วตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาพังหมดสิ้นแล้วท่านจึงย้ายมาสร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ที่กรุงธนบุรีซึ่งมีพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นผู้นำทหารในปีพ.ศ. 2321 พระยามหากษัตริย์ศึกได้ไปรบที่เวียงจันทร์และได้นำพระแก้วมรกตกลับมายังประเทศไทยในคราวนั้นได้นำพระบางกลับมาด้วยแต่ภายหลังเกิดบ้านเมืองเดือดร้อนประชาชนต่างพากันเข้าใจว่าเพราะพระแก้วกับพระบางไม่ถูกกันพระบางจึงได้ถูกอัญเชิญกลับไปยังเวียงจันทร์เหมือนเดิมพระเจ้าตากสินได้พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในกรุงธนบุรีจวบจนกระทั่งพระเจ้าตากสินสวรรคตต่อมาพระยากษัตริย์ศึกจึงเสด็จขึ้นครองราชย์แทนและปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1รัชกาลที่1ทรงเปลี่ยนชื่อราชธานีใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้วมรกตซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระพุทธรัตนปฏิมากรโดยเปลี่ยนชื่อราชธานีเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมรัชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์ ซึ่งเป็นราชธานีที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนปฏิมากรซึ่งแกะสลักขึ้นจากหยกอันงดงามที่สุดและวิจิตรบรรจงที่สุดอาจารย์เสริมตบท้ายด้วยว่าน่าเสียดายที่คนไทยทุกคนรู้จักพระแก้วมรกตแต่ส่วนน้อยเหลือเกินรู้ว่ามาจากที่ใดตอบอาจารย์กลับไปว่าตอนนี้ผมกลายเป็นส่วนน้อยแล้วครับอาจารย์ถามผมว่าอยากฟังต่อไหมผมบอกยังมีอีกเหรอครับอาจารย์ยิ้มแล้วถามผมว่าเคยไปวัดพระแก้วหรือยังผมตอบว่าเคยไปครับคำถามต่อมาคือเห็นพระพุทธรูปยืนอยู่ซ้ายและขวาของพระแก้วมรกตไหม ผมตอบว่าเห็นครับใช่พระพุทธรูปของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไหมครับอาจารย์ตอบกลับทันทีว่าผิดครับแล้วอาจารย์ก็เล่าต่อว่าพระมหากษัตริย์ไทยเราเมื่อสมัยก่อนนั้นน่ะไม่มีชื่อทุกคนต่างเรียกพระองค์ว่าพระมหากษัตริย์เจ้าอยู่หัวเมื่อรัชกาลที่1เสด็จสวรรคตและรัชกาลที่2ขึ้นครองราชย์และเสด็จสวรรคตรัชกาลที่3ขึ้นครองราชย์แต่ผู้คนสมัยนั้นไม่รู้จักชื่อของรัชกาลที่1และ2จึงเรียกยุคของแต่พระองค์ว่าราชวงศ์ตอนต้นและราชวงศ์ตอนกลางรัชกาลที่3ไม่ยอมให้คนเรียกยุคของท่านว่าราชวงศ์ตอนปลายพระองค์จึงโปรดเกล้าตั้งชื่อให้พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ในองค์โดยสร้างพระพุทธรูปสองรูปขึ้นตั้งอยู่ซ้ายขวาของพระแก้วมรกตพระพุทธรูปทั้งสองบนนิ้วทุกนิ้วจะมีแหวนเพชรนินจินดาอยู่ทุกนิ้วแล้วรัชกาลที่3โปรดเกล้าตั้งชื่อองค์ขวาว่าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและองค์ซ้ายว่าสมเด็จพระพุทธเลิศราชทิพาลัยภายหลังรัชกาลที่4เปลี่ยนมาเป็นสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยอาจารย์ยังเสริมให้ผมว่าถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์จะมีเพียงสององค์ที่มีคำขึ้นต้นด้วยคำว่าพระพุทธผมได้แต่อ้าปากค้างแล้วตอบอาจารย์กลับไปว่าขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับความรู้ที่ควรรู้นี้